สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกับ Pete and Da เช่นเคยค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะมาพูดถึงนะคะ AA นะคะ ก็สำหรับท่านนะคะที่อยู่นิวซีแลนด์ก็จะคุ้นเคยกันดีนะคะสำหรับ AA ค่ะ เป็นบริษัทตัวแทนนะคะ รับทำเกี่ยวกับใบขับขี่นะคะ รับทำประกันชีวิต รับทำประกันรถยนต์หรือว่าสอนขับรถด้วยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่มานิวซีแลนด์นะคะ อยากจะเรียนขับรถก็มาติดต่อที่นะคะ AA Center นะคะเขามีหลายสาขาทั่วประเทศเลยนะคะของนิวซีแลนด์นะคะ หรือว่าอย่างเช่นนะคะแฟนดานะคะจะมาเมืองไทยใช่ไหมคะ ก็ต้องไปขอนะคะใบขับขี่ International ใช่ไหมคะ ก็ถือนะคะใบขับขี่กับรูปถ่ายนะคะ แล้วก็รายละเอียดนะคะเข้าไปนะคะ แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะเขาก็จะอนุมัตินะคะออกใบขับขี่ International ให้เลยนะคะ ค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบแปด เหรียญนิวซีแลนด์ดอลลาร์นะคะ ก็จะประมาณ หกร้อย กว่าบาทนะคะ ถือว่าสะดวกนะคะ สะดวกสบายนะคะ ก็คือเอ่อก็รอคิวนิดหน่อยบางสาขานะคะ ที่มีคิวเยอะนะคะ บางสาขาคิวไม่เยอะก็ไม่ได้รอคิวมากก็ก็จะประมาณอย่างนี้ค่ะ ที่จะให้เห็นบรรยากาศนะคะ ก็เรียกได้ว่านะคะ ก็คือที่นิวซีแลนด์ก็ส่วนใหญ่ก็จะให้นะคะเอกชนนะคะเป็นตัวแทนนะคะ รับทำหลาย ๆ เรื่องให้กับรัฐบาลนะคะ อนุมัติโดยตรงได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ